สวัสดีค่ะ กีตาร์อินเตอร์โฮมนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องทางรับฝากขาย ช่องทางติดต่อการฝากขายบ้าน อสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทนะคะ เบอร์โทรด้านล่างเลยค่ะ ได้ที่ 0658959169 ค่ะ วันนี้อีกหนึ่งโมเดลนะคะ กีตาร์ยืนอยู่ที่ถนนติวานนท์นะคะตำบลท่าทราย จังหวัดนนทบุรีนะคะ อาคารพาณิชย์ 4 ชั้นครึ่งตรงนี้นะคะ เราอยู่ติดกับรถไฟฟ้าเลยค่ะ ทำเลธุรกิจเหมาะแก่การทำธุรกิจในย่านนี้เลยนะคะ ใกล้กับแยกสนามบินน้ำนะคะ ใกล้กับแยกแคราย ใกล้กับเดอะมอลล์งามวงวาน ใกล้กับทางด่วน และใกล้กับเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ส่วนด้านขวานะคะ ตรงจุดนี้นะคะเราอยู่ใกล้กับ แยกซอยสามัคคีค่ะ ทะลุไปโรงพยาบาลชลประทานและแยกปากเกร็ดต่อไปยังถนนแจ้งวัฒนะนะคะ ตรงจุดนี้นะคะที่กีก้ายืนอยู่นะคะ เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ลูกค้าทำฝากขายกับกีตาร์มานะคะ เป็นอาคารพาณิชย์ค่ะ ต้องบอกว่าอาคารพาณิชย์ตรงจุดนี้เป็น2โฉนดนะ2โฉนดคือ ความลึก 29 เมตรนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของตัวตึกนะคะ ความลึก 29 เมตร เราสามารถเข้าไปด้านหลังในซอยติวานนท์ 50/1 โดยเข้าไปด้านหลังสามารถทะลุใกล้ได้อีกนะคะ เป็น2โฉนดค่ะ ฉะนั้นนะคะ ตึกนี้นะคะ มีความสูงอยู่ที่ 4 ชั้นครึ่งนะคะ ประกอบไปด้วยชั้นลอยค่ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและ 1 terrace นะคะ ที่ทางลูกค้าคนเดิมนะคะ ได้ต่อ terrace ด้านหลังไว้นะคะ และที่สำคัญยังมีดาดฟ้าอีกนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เห็นคลิปแล้ว หรือลูกค้าท่านใดที่กำลังติดตามกีตาร์อยู่นะคะ ตรงจุดนี้นะคะเป็นทำเลที่เรียกว่าเป็นทำเลทองของการทำธุรกิจ หรืออยู่อาศัย หรือจะทำธุรกิจอะไร ตรงจุดนี้เป็นทางผ่านทางเชื่อมทุกจุดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากทรัพย์กับทางกีตาร์อินเตอร์โฮมแล้ว อย่าลืมกดเข้าไปที่เว็บไซต์ www.interhome.co.th นะคะ บริษัทของเรานะคะเป็นบริษัทชั้นนำอันดับหนึ่งของประเทศเลยในการรับฝากขายบ้านอสังหาทุกประเภททำการตลาดแบบ 5G นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube Line App ช่องทางเว็บไซต์บ้านทุกๆเว็บไซต์ และเว็บไซต์ www.interhome.co.th และที่สำคัญเลยนะคะ นอกเหนือจากการทำการตลาดแบบโซเชียลเต็มรูปแบบแบบ 5G แล้วนะคะ ทางเรายังมีการทำป้ายนะคะ การติดป้ายโฆษณาแล้วก็การติดป้าย area ใน area ที่อยู่ในระยะของ 1-2 กิโลของทรัพย์ที่นำมาฝากกับทางบริษัทเรานะคะ ที่สำคัญเลยยังมีบุคลากรนะคะ พนักงานฝ่ายขายอีกตั้ง 150 คนที่ช่วยทำการตลาดให้ลูกค้าพบผู้ซื้อได้ไว โอนไวจบไว และที่สำคัญฝากขายกับกีต้าอินเตอร์โฮมมานะคะ ปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนค่ะ พบกันในสัปหน้ากับกีต้าอินเตอร์โฮมอย่าลืมคิดถึง การฝากขายบ้านอสังหาคิดถึงกีต้าอินเตอร์โฮมแล้วกดโทรเข้ามาหากีต้านะคะ บ๊ายบายค่ะ